ฮะเนาะจากโลเลยบาท
เอาหน่วยหนึ่งเหรอ
เอ่อเอาซองก็ได้เนาะเอาตัวแก่แน่เนาะโอ้เอาซองลูกนั่นแหละเนาะกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะวันนี้ก็วันที่สองแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ไปเชียงได้อ่าเดินทางขึ้นมาเป็นแหละพี่น้องเนาะอ่าเมืองปากซันแขวงบุรีคำไซพี่น้องเอ้ยก็มาเยี่ยมมายามทำทีมงานพี่น้องเนาะวันนี้ก็จะมาอันน่ะเบิ่งตามแม่ค้าเช้าขายตามถนนหนทางคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะอยู่เมืองปากซันนี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่ก็ จากเพิ่นขายหยังแน่พี่น้องเนาะอาจจะเป็นแนวอยู่แนวกินเอาหลักๆกันจะเป็นหมากข้าวโพดหรือว่าสาลีนี่แหละพี่น้องเอ้ยฮะกลับมาเยี่ยมมายามเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยว่ามีหยังแน่เนาะอ่าถ้าเพิ่มเติมจังใดก็จะไปถามทางแม่ค้าพี่น้องเอ้ยบ่เชียงอยากได้อันนาหมักสาลีจักกระสอบหนึ่งจะเอาเมื่อฝากทางอ่าญาติพี่น้องอยู่บ้านพุ่นแหละพี่น้องเนาะไปไปเบิ่งนํกันเลยอู้อากาศก็สีอ้าวๆร้อนๆมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อืมว่ามื้อนี้ก็มากับบ่าวยาวพี่น้องเอ้ยเนาะว้าโรยขายยังบ่ยาวนะ
มักอึมักสาลีข้าวโพดน้ำเย็นๆก็มี
เว้ยมา แม่นบ่
เปิดเบิ่งโลดบ่เชื่อ
โอ้อันมันยังชายเป็นห่อบลุงปุงตุ้ยนะ
ต้มปลาตอง
สมปลาตองโอ้
ต้มก็ต้มปลาตอง
เป็นอาชีพนานแล้วเจ้านี่เนาะ
แม่น
อ๋อทุพี่น้องเอ้ยหมักข้าวโพดมันหรือว่าหมักสาลีอันนี้เนาะ อ่าต้มยังคิวๆอยู่นี่เนาะโดยโดยโอ้เอาเอานี่สิเอาให้คอยชื่อบ่นี่นะ
อ้อยเย็น อ้อยสดบ่แล้ว
อื
สนับสนุนกันแล้วเนาะ
ม โดย
สั่งว่า
อ้าวเนาะอ่าเนาะโอ้ดูได้นี่ขายพูดแนวได้นี่บ่ยาวนี่ฮะเอาบาทนี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่บ่แม่นพ่อค้าตัวจริงแล้วนี่เนาะ อ่ะมาเป็นแหละพี่น้อยเนาะทางแม่ค้าเพิ่นนั่งอยู่พี่พี่น้อยนะสบายดีเนาะทางอนนาแม่ค้าพี่น้อยอ๋อขายผู้เดียวบ่นี่นะ
โดย
อืมใช้ลูกเต้าหรือว่าญาติพี่น้องบ่ได้มานำบ่
ต้มแล้วบ่น้องบัด
อืม
ต้มแล้วบ่บัดน่ะ
กินแล้ว
เมื่อวานก่อนนั้นบ่บ่ต้มเนาะ
ปู้เนาะอันนี้ก็อ่านี่อยู่ในกิน แต่ว่าจะน่าจะเป็นผักพืชเนาะเป็นพวก
ลองว่าบ่เชียง
อ่า
ก่อยสิจี้ให้
จีหยังเนาะ หมักกระโพดบ่
บ่แล้วนี่แล้วนี่จี้สุก
สมบ่
แม่น
อ๋อ
พวง
มีเข่าวอีกบ่บ่เนี่ย
น้ำน้องนี่
หิวเข่าวพอดีได้เนาะก่อนสิออกเดินทางพี่น้องเอ้ย
ลองบ่พวงหนึ่งเนาะ
อ่าลองเบิ่งก็ได้ซะเนาะ อันนี้
ได้ได้บ่น้องนี่
อ๋อ อ๋อเป็นยังไงเลิกอยู่ดอกอันนี้เนาะขายในใดเนาะนี่
พวงละ10,000เหรอโอ้พี่น้องเอ้ย
ถุงอ่าพวงละสิบพันกีบ
เออก็อย่าพอเปิดพอเบื่อเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ก็เพราะว่าทางช่องหมอยาวก็เคยนำเสนอลงให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยอยู่เนาะ
อ๋อเขตน้องเพิ่นนี่บ่
ก็ได้หลายล้านอยู่พี่อันบ่แม่นแต่เขตน้องเพิ่น
อ๋ออะไรแต่ว่าทางบ่ยาวได้เคยมาสัมภาษณ์น้องเพิ่นอยู่แม่นบ่
โดยเพราะว่าร้านน้องเพิ่นนี่อ่ามันมันใกล้พี่น้องเอ้ย
โดย
มันใกล้อ่ามุมหมู่เลยก็ว่าได้เนาะถัดมาเป็นร้านที่สองที่สาม
อื
เพราะว่าลงไปพูดตำรวจไกลได้อไปเชียงเลย
ม อันนี้น่าจะเป็นห้านแรกแมงมานด้วยเนาะ
แม่น
ต้องไปพุ่นกะไกล
เป็นไดเจ้าสิซิมอยู่บ่
โดยอ่าแต่ว่าหิวข้าวอยู่บ่เนาะก็ลุยเลยโดดแหละ
เดี๋ยวคุยกับน้องเพิ่นท่าเด้อเด้อ
โดยอ๋อเปิดจูไฟไปให้เด้อนี่เนาะ <laughs> เลิกอยู่เนาะอันนี้เนาะอ่าทุไม่ค่าอันนี้ก็เนาะก่อนอื่นก็เดี๋ยวอ่ะอ้ายขออนุญาตหนีไม้หน่อยเด้อจ้ะ
โดย
อ่า ตอนนี้ก็ยังอยู่เมืองปากซันอยู่แมันบ่เนาะ
โดยแม่นแล้ว
อืมเมืองปากซันแข่งบริคำไซพี่น้องเอ้ยเอออ่ะมานี่เนาะมาเบิ่งอันน่ะทั้งการค้าขายเพิ่นก่อน อันนี้เพิ่นห้องหมาอึมันบ่น้องนี่น่ะ
แปด
อืมโลละแปดพัน
โดย
ป้านี่อันน่ะเป็นแม่นทั้งหมดทั้งมวลนี่หับมาแล้วหรือว่าแนวใดน้องนี่นะ
ซื้อเข้ามา
มาซื้อมาก็จะอ่าสรุปแล้วก็ซื้อซื้อต่อหับมาน่ะเนาะ
โดย
ป้าโธ่ดูขายหลายอย่างอยู่หมักแตงก็แม่นอันนี้แม่นบ่
โดย
หมักแตงนี่ก็โลหนึ่งได้นี่กัน
โลหนึ่งสิบพัน
โลละสิบพัน
โดย
ดูดูอ่ะกดอันขายชูมือบ่น้องนี่นะ
ขายซุมื้อ
ขายชูมืองาม
โดย
โดยโดยโอ้เป็นอาชีพเลยบ่เนี่ยอาชีพหลักเลยบ่
แม่นเป็นอาชีพค้าขายเลย
เริ่มขายตั้งแต่จักเดือนแล้วอันนี้น้องนี่ฮะ
หาก็ได้สองเดือนปลายหน่อยหนึ่ง
สองเดือนปลาย
โดย
อ่าทั้งตัวเป็นแม่ค้าอ่าหลักเลยได้นี่เนาะโดยอยู่บ้านนี่ก็เจ้าอันเฮ็ดนาเฮ็ดนาคือกันบ่
โดย เฮ็ด เฮ็ดนาปลูกสาลีหมักแตงฮอดยามปลูก อั่นหมักแตงก็ปลูกหมักแตง
อ่าข้าวน้ำเฮานี่ก็เฮ็ดคือกันบ่
แม่นฮอดยามเฮ็ดนาก็เฮ็ดนา
แต่ว่าก็เฮ็ดช่วงอันฤดูปีคือกัน
โดย
แต่ในช่วงหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วแล้วก็มามาปลูกมันพืชพวกนี้บัดนี้เนาะ
แม่นสาลีนี่ปลูกได้ตลอด
ป๊าโธ่โดยๆๆส่วนหลายเพิ่นนี่ปลูกนี่ตามริมแม่น้ำโขงเฮาบ่หรือว่าแนวใดเนาะเนี่ย
แม่นอยู่อันแคมของนี่ล่ะ
แคมป์เขาะอันนี้บ่
โดย
ตะหน้านี่เนาะ
ลงไปแถวในบ้านพู้นมันจั่งเห็นเป็นสวนสาลี แถวนี้บ่มีบ่ได้ปลูกสาลี
อ๋อไกลบ่น้องลงไปนี่
บ่ มันบ่ไกล
โอ้โดยโดยเพราะว่าอ้ายอยากได้แบบอยู่ในสวนเลยนะ
อยู่ในสวนอยากได้อยู่ในสวนเลยวะ
แม่น
อยากได้เป็นเป่าวะ
โดยได้มีไก่เติบอยู่บ่หานเพิ่น
มี มีเขามีสวนเอาเอง
มีสวนเจ้าอีก
ด้วย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เนี่ย
เอาไก่อยู่บ่เนาะ
เอา เอาตอนมาเป็นเป็นมาเลยเนี่ย
อ๋อนี่ก็เอามาจากสวนเจ้าเลยนี่ฮะ
อืม เลยเอามาเมื่อเช้าเนี่ย
อ๋อโดย
แต่อยากได้เป็นเป่าแล้วเฮาสิโทรบอกพ่อเฮาตัดมาส่งให้
โดยอันน่ะเป่าหนึงนี่ขายแนวใดเนาะ
อันเฮาก็ยังบ่ทันได้รู้ราคาเนาะ
หรือว่าขายเป็นโล
ขายเป็นเป่าเลย
ขายเป็นเป่า
เลย
อื
ถ้าอยากได้เป็นเป่าแล้วเฮาสิโทรบอกเราเอามาส่งให้
ม โดยโดยอยากได้อยู่แต่ว่าก็ต้องถามราคาก่อนเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวถามราคาให้ก็เด้อ
โดยอ่ะลองถามให้อ้ายเบิ่งหน่อยเนาะโทรถามเบิ่งอยู่ <laughs> อ่ะโอเคพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวให้ทางน้องเพิ่นถามก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่เชียงจะซื้ออ่าเป็นกระโพดหรือว่ามักสลีอ่าจากสดเลยแหละพี่น้องเนาะจะเอามือฝากทางอ่าญาติพี่พี่น้องพี่น้องเอ้ยจักสิเอาหยังพี่น้องเนาะมีแต่หมักกระโพดนี่แหละพี่น้องเอาเมื่อแบบอ่าบิบๆแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ยจักเป่าหนึ่งเนาะเออเดี๋ยวเราให้น้องเพิ่นโทรถามราคาทางอ่าพ่อเพิ่นก่อนเดี๋ยวเชียงสิสั่งไว้พี่น้องเนาะ ปู้เนาะปลึกแท้นี่อืมอ่ะโอเคเนาะเท่าไหร่เนาะราคากระเป๋าหนึ่ง
เออ เป่าเป่าเนื้อวะ สองแสนห้า
เป๋าหนึ่งบ่
โดย
ใหญ่เติบบ่เนาะกระสอบ
กา
ขนาด
เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งเด้อเป่าจะเต็มเป่านี่
อ๋อกระเป๋ายืดบ่
โดย
อ๋อโอเคสับพี่น้องเนาะเอออ้าวลุง
โดย
ใช่นะคือที่นี่คือบ่เห็นมาใช้ไวแท้นะ
มาหาแต่ฮอดเรื่องละเดี๋ยวเจ้าสบายดี
อ๋อ มาผมเนาะ
โดย
เออโดยโดยตามมากับทางอันบบุญเนาะ
อ๋อจำพ่อจะเป็นมาค้าขายส่งปลาตอง
สม
ขนาดเกิดก็ยังเป็นปลาสลาม
ปลาสลาม
ปลาสลาม
เออโดยอ่าสอบละสองแสนห้าเนาะ
โดย
เออโดยอ่ะอันน่ะเดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวอ้ายจะเข้ามาเนาะแต่จะให้ทางอันน่ะแม่ของน้องแมันบ่
โดย
เดี๋ยวพาผู้เชียงจะไปถ่ายทำเบิ่งน้ำกันวิธีอันฮักจาก อ่าต้นเลยพี่น้องเอ้ยหมักกะโพดหรือว่าหมักซี
โดย เดี๋ยวสิพาไปบุกอยู่สวนเลย
สดสดร้อนๆเลยเนาะ
โดย
แล้วก็สิได้เดินทางกลับเอาซื้อมาฝากทางผู้เฒ่าผู้โออยู่บ้านพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยญาติพี่น้องเอาไว้ต้มเนาะอยากกินหยังก็แล้วแต่พี่น้องเอ้ยอืมโดยโดยมาบัดนี้ก็ก่อนอื่นเนาะลืมทางอ่าน้องซื้อน้องชื่อหยังน้องน่ะ
ชื่อบัวไล
บัวไล
โดย
คือเก่าพี่น้อง คือเก่าโอ้ยแบบเนาะ
ให้อยู่นะ
โอ้อยู่ให้อยู่นายคือเก่า
โดย
แต่ว่านี่บ่แม่นแมันบ่
โดยเป็นแม่ค้า
ค้าขายคือเก่าคือเดิม
โดย
อืม โดยเนาะป้าจักปีแล้วน้องขาย
สิบหกปี
ป้ายังอายุยังอันนี้อยู่นี่เนาะ
โดย
เออบ่ได้เรียนบ่น้องน่ะ
บ่บ่ได้เรียนแล้ว
อืมมาค้าขายเป็นแม่ค้าหรือกว่า
โดยเป็นแม่ค้าเต็มตัวเลย
แม่ค้าเต็มโตเนาะ
โดย
บ่ได้มีปูปลาหน้าน้ำบ่มีแต่ขายแบบนี้บ่ที่ผ่านมาค่ะ
แม่นขายอย่างนี้ช่วงสงกรานต์ก็ขายอย่างนี้ช่วงสงกรานต์แล้วมันสิได้ขายดี
อ๋อหลักๆก็ซุเขาเจ้าเอาเมาแล้วเมื่อขายต่อแบบนี้ก็เคยมีบ่เนาะ
แม่นเอาเมือเอามือฝากพี่น้องอยู่แถวทางใต้แบบเพิ่นกลับบ้าน
อ๋อ โดยกลับบ้านแบบนี้เนาะ
โดย
อืมโดยโดยโดยเอาบ่ยาวแล้วเหรอบ่โอ้เอาข้าวเหนียวมาเด้อบาทนี่
นี่นี่
ฮะ เอออ่ะเนาะเดี๋ยวบ่เชียง
โดย
ไปเบิ่งจักหน่อยพี่น้อยเนาะอ่ะเดี๋ยวอันเอาอันนี้มือไว้ก่อนนี่ช่องสิบ่เหี่ยวดอกเนาะ
บ่มันบ่เหี่ยวบ่เออ
เก็บได้นานบ่น้องนี่
ได้โดนอยู่
อืมอันนี้ก็จัก
แม่นอันนี้ได้โดนก้นหมู่
อันนี้ปลูกเองบ่นี่ก็
บ่ซื้อ
ซื้อต่อมา
มีแต่อันนี้ถึกยามมาปลูกเองอันนี้นะ
มีมีแต่หมักอันนี้เนาะ
โดย
อืมเดี๋ยวอันนี้ละโลแปดพันใช่ไหมใช่ป่ะเนาะ
โดย
เออ
อ๋อเห็นหมา
หน่วยได้แน่สีงามอันนี้เนาะ
ต้องก็ได้เห็น
อ้าวยาวนี่เนาะจักมันยังอันนี้เนาะเอ้ย <laughs> ปลาบ่นั่นน่ะ
โดยส้มป่า
เอาบ่ได้แม่นหมูบ่สมหมูบ่
บ่อยู่แถวนี้บ่มีส้มโมมีแต่ส้มปลา
อื มโดยโดย
แต่ว่า
มีแต่สมปลาเนาะ
สามารถอย่างเดียว กินได้มันบ่พอก้างส่วนมากกินสมปลา มันพอก้างนะครับบ่อยาก
อืม
อันนี้เพิ่นเอาตั้งแต่เนื้อปลา
อันนี้บ่ อันนี้บ่ก้างบ่บ่มีเลยบ่
ก้างบ่มีบ่
บ่
โอ้
เนื้อปลากับกระเทียมอยู่ในนั้นนะ
โดยโดยอันนี้ก็เฮ็ดเองซะบ่น้องนี่ก็
ฮะซื้อมันมา
แม่นบ่เด้อนี่เนาะ
โดยซื้อมันมาหมดมีตั้งแต่นี้ที่เราปลูกเอง
อ่าโดยก็รับต่อมาขายอีกเนาะ
ฮึกตอนเราปลูกเองก็มีบ้านตอนของเรายังมันใหญ่ก็ห้ามนำเพิ่นมาขาย
อ่ะเดี๋ยวเว้าหลายกับน้องเพิ่นสิว่าบ่ซื้อจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเอาอันน่ะเอาลูกนี้ก็ได้เนาะ
อันนี้อย่าง
เอาตัวแก่ๆหน่อยจังหน่อยเนาะฮะเนาะจักโลเลยบาท
เอาหน่วยหนึงเหรอ
อ่าเอาซองก็ได้เนาะเอาตัวแก่ๆแน่เนาะเออเอาสองลูกนั่นแหละเนาะ
พอดีเป็นสี่สิบ
เท่าไหร่เนาะบาทนี่
สี่สิบพัน
จักโลเนาะ
พอดีห้าโล
ห้าโล
อืม
อืมห้าโลสี่สิบพันสองลูกลูกละสามพันกีบเนาะ
เลย
หรือว่าหน่วยบ้านเฮาห้องพี่น้อยอ่าหน่วยหรือมากเนาะอ่าแล้วแต่อ่าเกิดบ่คือกัน
เอาบ่เต็มบ่กินบ่
โดยแป๊บหนึงเด้อบ่เชียงอันนี้ก่อนส่งมาให้ข่อยชิมหน่อยเด้อบ่ยาวเจ้ากะ
เรากินจะ เรากินจนสิหมดแล้ว
เนาะอันนี้หมดแล้วนี่
กินกันเดียวนะจิ
อ้าวทุเนาะเออโดยอ่ะเนาะกู
เบิ่งเด้อ
อ๋อทุ
ช่องข่อยก็เห็น
แม่นบ่
มันว่างนะ
มันบางโพดเนาะ
แม่นหากพอดีครับเขา
อืม
มันบ่มีก้างพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
มักอยู่
นะสาเนาะอันมื้อนี้ก็มา สั่งเพิ่นไว้มักกะโพดมันจะเดินทางมื้ออื่นพุ่นละจังอันนี้จังมาเอาเพราะว่า
โอ้ กลับมื้ออื่นบ่
มื้อ
ถ้ากลับมื้ออื่น
มื้ออื่นก็มาเอาก็ได้
กลับนำได้บ่
เจ้าสิกลับนำบ่
บ่กลับนำอยู่แหละ
อ๋อโดยแล้วก็
กลับ ถ้ามานั่นก็จั่งว่าขึ้นมาใหม่
อาศัยแบบเราตัดไม้แล้วมันได้สดจากสวนเลย
โดย น่าจะจังว่ากันเนาะ
โดยเดี๋ยวอันนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย
มื้อแลงจังว่ากันใหม่อ่ะพี่น้องเนาะอ่ะสบายดีอีกรอบ
สวัสดีครับ
โอ้ยอยากเป็นแม่ค้าชาวขายคือน้องเพิ่นเด้พี่น้องเนาะ
อยากเป็นก็บ่ยากแล้วเจียงอยากเป็นแม่ค้าค้าขาย
บ่ก็ก็ยากอยู่ได้สำหรับถ้าคนอายคนหยังนี่เว้ากับแม่ค้านี่ก็อืมสัมผัสนี่บางคนก็อายก็ขายก็บ่ได้เดะบ่ยาวเนาะ
โดย
นี่ก็ยากอยู่เดะ
เพราะว่าบ้านนี่น่ะมันมีเบิดทุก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 ถนนเลยบ่เชียงเอ้ย
อันนี้บ่
แม่นถ้าบ่เฮ็ดผู้หนึ่งน่ะเราก็คืออยากอายเนาะน้องไผก็ขายไผก็ขาย
อ๋อ ก็เลยแบบว่าต่างคนต่างขายก็บ่อาย
อืม
แม่น
โดย
ถือว่าเป็นอาชีพ
ถ้าว่าแบบ
คือแบบเราลึงเราชินแล้ว
ถ้าเราบ่ขายนี่นะเราอยากอาย
อืมโดย
แม่นบ่
โดย
อาเนาะอ่ะ
ชิมมึงดูน่ะ
คือห่อเดียวบ่ไว้ให้ข้อยนะ
แล้วมันบ่มีก้างบ่เสียงให้เจ้าชิมเบิ่ง
อ้าโธ่หอมแท้นี่
ก็คือเรากินส้มปลามันสิมีก้างเนาะ อันนี้บ่มีลองเบิ่ง
อันนั้นเพิ่นเฮ็ดเป็นโตเดะอันนั้นเขาเจ้าเอิ้นว่าปลาส้ม มันที่ว่ามันเป็นโต
ปลาส้ม
โดย
ปลาส้ม
อันนี้เขาเจ้าเฮ็ดเป็นแบบนั้นไหมส้มปลา
ก็ห่อส้มนี่แหละน้องเอ้ยแต่อ้ายเคยเคยเจอมาแบบกินก้างก็มีนะ
โดย โดย อันนี้เขาเจ้าเอาก้าออกหมด
บ่พอฮอดนั่นซ้ำเนาะเปดิเนาะนี่ซ้ำฮอดใบตอง
ส่องมึงหน้าก็เห็นบ่อยู่
อือฮึ
ลองเบิ่ง
อ่ะขออนุญาตเด้อพี่น้อยหาซิมปลาตองน้ำกันเนาะอยู่เมืองปากซันผ่านไปผ่านมามาแวะซื้อได้พี่น้อยของฝากของทอดเนาะ
โดย
อืมยังยังทันได้อืดอยู่เจ้าก็บ่ถามข่อยก่อน อ่ะก่อนมานี่ก่อน
มื้อนี้ยังมีลมพัดแด่เมื่อวานนี้มันร้อน
เมื่อวานนี้ผมมีพัดลมเลยเนาะ
อืมเนาะอากาศเย็นแน่
แม่น
เท่าไหร่เจ้า คักอยู่แบบว่า
อืมข้าวเหนียวเนาะอ่ะรสชาตินี่ส่วนผสมเพิ่นนี่ ต้องกระเทียมมากก่อนเนาะ
แม่นแม่น
<laughs> เพราะว่ากินกระเทียมออกมาสัมผัสก่อนแล้วตามมากับเครื่องปรุงนิดหน่อย
แม่นพี่น้องเอ้ย
เนาะนัวๆนัวๆเปรี้ยวๆกลมกล่อมจังน้อยเนาะอืมสำหรับของฝากของต้อนมาอยู่ในกิน
ก็โอเคนะเนาะ แม่นๆ เพราะว่ามันบ่มีข้อยมักบ่มีก้างไงข้อยกินทุกเทื่อข้อยสิเจอก้าง
นั่น อืมสำ
เจอกระดูกมันนะแต่เรายำ
สำหรับสำหรับบรรดาแบบว่าหิวนั่นนี่คำเดียวเลย
ข้อยคำเดียวทุกเทื่อ
แม่นบ่โอ้ย เนาะนะมื้อนี้ก็สิเอามังอึหรือว่าผักทองพี่น้องเอ้ยเอามาไว้ก่อนสี่สิบพันกีบเนาะ
ได้แต่มักอื้อบ่ โดย
เอ้ยบ่แม่นได้นี่ปลาจักห่อกินนี่เนาะ
10,000
พอดี พอดีเป็นห้าสิบรวมกันค่ะ
พอดีเป็น 50,000
บ่ได้เป็นห้าสิบ
อืม
อ่ะสายน้องเปิดก่อนพี่น้อง
นี่น่ะ
อืม
สาลีเหลืองได้เนาะน้อง
โดยโทรละสี่พัน
โอ
มื้ออื่นมื้ออื่นข้อย้ซื้อ
โดย
เออลืมไปอันมีหมักสดีข้าวเหนียวเฮานำบ่เนาะ
มี
สาลีข้าวเหนียวเราปลูกอยู่แต่ว่ามันยังบ่ทันใหญ่มีแต่สาลีเหลือง
อ๋อ
อ๋อมีแต่ซีรีส์เหลือง
เป็นตัด โดย
อ่ะก็ได้คือกันเนาะ
ได้คือกัน
ได้คือกัน
โดยสาลีเหลืองนี่ก็หวาน
โดยอ่ะน้องอ่ะจ่ายกับห่อน้ำเด้อ
โดย
เออห่อมุก
กินห่อเดียวคุ้มอยู่บ่กินห่อเดียว
โดย บ่คุ้มบ่ได้เนาะเจ้าเอาเจ้าห่อกินนี่บ่ยะ
เรากินหกห่อเจ้ากินน้อย
บ่บ่
ว้า
ค่าจี้เนาะ
พูดแล้ววันนี้เนาะ
ค่าครัว ค่าครอบครัวค่าข้าวจี่
เออเลยอืมเนาะ
คักๆพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าอากาศมื้อนี้บ่อบอ้าวปานใดแดดอยู่แต่มีลม
นี่
แดดน่ะแดด
ขายได้เท่าไรแล้วมื้อนี้เนาะ
บ่ได้หลายปานใดถึงมื้อได้ขายดีก็ได้หลาย
บ่ เต็มเต็มที่เลยนี่ขายนี่ไล่เท่าไรเนาะ
หึ
เต็มที่ขายมือต่อมือนี่
มันก็คาดบ่ได้ มันขึ้นกับแต่ละมื้อ
ไล่บ่มือละมือละสองล้าน
เป็นล้านเราเต็มที่แล้ว
ฮะ
บ่บ่ฮอดพุ่น
บ่ฮอดอีกซ้ำ
บ่คันได้ขายดีแท้ๆจะได้ฮอดล้าน
อืม
อ๋อโดยโดย
ถ้าเบิดนี่ไล่อยู่บ่นี่
โอ้มื้อนี้ก็ได้หยังล่ะเนาะ
ล้านนะฮอดบ่
กายกายล้านมื้อนี้นะ
อ๋อไก่ล้านนี่คือย่างไก่มาที่บ่
อ๋อ ยังผ่านชื่อเนาะยังผ่านชื่อกายล้าน
โดย
เลยเลย
พี่น้องเอ้ย คักๆๆ
อืมมาแตงบางอย่างเนาะขายก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งเนาะสำหรับทางอ่าการค้าขายได้พูดได้คุยกับบรรดาทางพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาเนาะได้สัมผัสกันมากหน้าหลายคนหลายตาพี่น้องเอ้ยอืมโอ้เป็นโชนแม่นบ่เลยแล้วนั่นเนาะ
แม่นเบิดหมู่บ้านสุดหมู่บ้านเลยเนาะ
แต่ว่าทางห้านของอาณาท้องน้องน้องบัวไลเพิ่นก็จะอยู่เป็น
อยู่
ห้านแรกเลย
อ่าร้านคือเก่าคือเดิมเนาะ
อืมห้าน
บ่แม่นอยู่ไร่อยู่นา
โดย
คือเก่าคือเดิมอยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าแต่ว่าทางน้องเพิ่นว่าหาค้าขายคือเก่าคือเดิมตามริมทาง
เออ คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย วันนี้น้ำเย็นๆบ่มีกินอีกเนาะ
บ่ เราบ่ได้เอาน้ำมาขายนำ มีแต่อ้อย
เอาอันก
ทุกเทื่อก็บ่ได้มาบ่
หึ
ทุกเทื่อก็บ่ได้มาบ่
กระตุกแรงนี่มันหยังฉัน
บ่
อ้อยอ้อย
อ้อย อ้อยแช่เย็น
หึ
บ่ไหวแล้วข่อย
แม่นหยังเนาะบาดนี่
อ้อยแช่เย็น
อ้อย อ้อยที่เขาเจ้าปอกใส่ถุงแล้วแช่เย็น
อ้อยแบบใดนี่นะ
อ้อยแช่เย็นยำจักสิ
โอ
มัน
ยำ
้แล้วก็ย่ำเคี้ยว
มันสิแซ่บ
แม่
แม่น
โอ้
ทำมานั่นก็สร้างทำอยู่ไทยนี่ป้อนสร้าง
โอ้ บ่มีน้ำเนาะโอ้ยบ่ไหวหรอกเก็บคอพี่น้องเอ้ย
เนาะ อยู่ไทยข้อยเคยซื้อไปป้อนสร้างเด้
อืมโดยโดยโดยเนาะไปบัดนี้ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยอ่ามาเนาะมาเยี่ยมมายามทั้งอ่าน้องเพิ่นแล้วก็ทั้งพ่อแม่พี่น้องอยู่ปากชันอ่ามื้ออื่นจะมาหาน้องเพิ่นอีกรอบหนึงเนาะได้นัดหมายเพิ่นไว้บ่เสียงจะสั่ง
โดย และสิพาไปให้อัน
อ่ากระโพดอ่าจำนวนหนึ่งกระสอบพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็แน่นอนจะบุกไปถึงที่สถานที่อ่าเก็บเกี่ยวปลูกน้ำกันนั่นแหละพี่น้องเนาะ
โดย
โดยเพราะว่า
สดๆร้อนๆเลย
มื้อนี้เพราะว่าจะเมือผู้เดียวมันก็อันตรายอยู่
โดย
มีต้องมีหมู่มานำ
แม่นเพราะว่าอืม
ก็คือข้อยนี่แหละที่เมือ
ดักกาสิเมื่อกับทางบ่ยาวพี่น้องเอ้ยเดินทางก่อนหรือว่าจังใดแต่ว่าทางบ่จันก็เบิ่งนํกันอีกรอบหนึงเนาะเออเพราะว่าอ่าอยากแต่สำหรับทางบ่เตียงเฮาก็อ่าเบิ่งนํกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งนํกัน
มันเดินทางไกลโดย เผลอๆอาจสิได้พร้อมกันก็บ่รู้เนาะ
อ่ากับ
เบิ่งตัวจริงนำกันก่อนพี่น้องเอ้ยเบิ่ง
แม่นก็อยาก ถ้าเป็นไปได้ก็อยากเมื่อพร้อมกัน
แม่น
เนาะแต่ว่ารอคำตอบนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่ายังว่าอีกยาวนานกับเชียงก็สิกลับก่อนเพราะว่าอยู่ทางบ้านก็งานก็ยังหลายนะพี่น้องแต่ภายในครอบครัวก็ยังขาดอ่าผู้ชายเนาะ
โดย โดย ว่าบ่ยาวก็อาจสิได้เมือ
ขาดคนแล่นให้อยู่ในกิน
หลายมื้อแล้วเนาะหลายมื้อแล้วก็เมือ
อืมแม่น
อ่าจ่าย
สิบสิบเอ็ดมื้อเลยได้เนาะ
โดยมาเก็บ
น้องบ่ยาวมา
อ่าจ่ายค่าลงค่าเช่าอยู่ติดหนี้เพิ่นอยู่เนาะ
อืม
จั่งสิวันนั้นก็ขึ้นมาใหม่หั้นนะ
อ่าค่าเสาทางเขตของทางน้องดาว
บ่ยาก โดย
เนาะ
แม่นไปซะบ่เสี่ยงข้อย
อืม โดยโดย
สิย่างไปพุ่นได้แล้วข้อยหิวน้ำเด้ทางนี้บ่มีน้ำกินแล้ว
อืม อยู่น้ำเนาะน้องเพิ่นก็บ่มีบ่
นี่ หาแล้วนี่มีน้ำนี่
โดย
แม่นบ่
อ่าเดี๋ยวไปไปห้านพุ่นก็ได้ซะเนาะโดยโดยไปซะน้องเดี๋ยวมื้ออื่นจังว่ากันเนาะ
อยู่หาแล้วนี่ โดย
อ่ามื้ออื่นก็เดี๋ยวมามาจีมาฮอดจักเวลาช่วงใดพี่น้องเอ้ยจะได้เดินทางกลับเอามักชดีกับพากันกลับเมื่อบ้านเลยบ้านนี้เนาะ
โดย
โดยโดยอ่ะอ้ายกลับคนเด้อน้องเด้อ
โดย
เดี๋ยวจ้าได้ได้เงินกินนี่เนาะ
โดยจ่ายแล้ว
ยังยังอยู่เถอะ
ยังอยู่บ่ว่าดอก
เออมันจั่งฮอดบ้านนะ
เออ อ่ะเนาะ
โดย
ไปขอบใจหลายๆเด้อน้องหล่ะ
สองลูกมื้อนี้เอาซ้ำนี่ก่อนเนาะ
โดยโดย
โดยโดยพี่น้องเอ้ย
เอาไม้นำน้องแหน่
โดยโดยอ่ะสบายดีเด้อน้องเด้อ
เนาะ
โดยโดยโดยไป
นำด้วยเนาะแม่ค้าอ่า
เช้าขาย
ค้าสาวขาย
ตามแคมทางเนาะ
ทางแคมทางคือเฮา
สนับสนุนเยี่ยมเยี่ยม
อ่าคุ้นเคยกันพี่น้องเอ้ยโดยโดย
ไปไป
มาสำหรับคลิปนี้ก็เชียงกสิคอฝากพ่อแม่พี่น้องแล้วก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและ FC กันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะที่เข้ามากดติดตามและก็รับชม อ่าคลิปของโมเซียงตลอดมาพี่น้องเนาะวันนี้ก็จะลาลากับภาพบรรยากาศอ่าของค่าของคายตามถนนหนทางอีกคือเก่าพี่น้องเนาะ
โดย
เออไปแล้วพี่น้องเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ